Я уйду тихо, ни к чему овации. Заметил чью-то тень краем взгляда. Ее острая коса мелькает где-то рядом, жду апокалипсис, может.
มาเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวละครใหม่เข้ามานะ ได้ข่าวมา โอเคนะ เป็นตัวละครโอนามินะ โอ้โห เป็นนามิในร่างที่น่ารักมากเลยนะครับผม ผมชอบนะชุดเนี้ย เออ โอเค ไปดูคลิปพรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะ นามิหนึ่งสองสามสี่นะครับผม เป็นการโจมตีสี่ฮิตนะ อ่าฮะสี่ที นี่นะ skill dodge หลบ โอเค ก็ธรรมดาปกตินะ เฮ้ย มีท่าฟ้าผ่าลงมาด้วย เหมือนจะเป็นซุดนะรู้สึก โอเค แยกล่างนะ skill สอง มาอีกรอบเลยดีกว่า ตะกี้เหมือนผมสังเกตเห็น skill dodge นะ มันเหมือนมันจะไม่ธรรมดานะ เออเขาให้ดู อ๋อ ดูดูเฉยแล้วว่ามี อ๋อ มีท่าทางนะ เฮ้ย น่ารักนะ เออ skill dodge นามินี่น่ารักดีนะตัวนี้เนี่ย โอ้โห skill แรกนะครับผม อ๋อ เรียกฟ้าผ่าลงมานะ เป็นฟ้าผ่าของซุดนั่นเองนะครับผม โอเค skill สอง แยกล่างไปโดนศัตรูแล้วล้มเหรอ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีติดสถานะมึนงงนะถ้าที่ผมเห็น โอเค เดี๋ยว ต้องไปอ่านดู skill อีกทีนะครับผมว่า เออมีสถานะอะไรบ้างนะครับผม แต่เหมือนจะมีสถานะสอง skill นะ เออเป็นสายวิ่งที่ปวดตัวหนึ่งพอสมควรนะครับผม โอเค Hello everybody เอาละครับยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่channel SoAxeTer ครับผม คลิปนี้นะแล้วก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปนี้นะแล้วก็มาอยู่กันใน ไอ ดี สำรองของผมนะครับผมเนื่องจาก ไอ ดี หลักของผมเนี่ย เออมัน เออ มันอยู่ในโทรศัพท์ iOS นะครับผมแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยจะเสถียรแล้วนะ เออ เหมือนกับว่า เออ แบตมันเสื่อมแล้วแหละ แค่แบตเสื่อมแล้วแหละ ผมว่าปัญหาของผมในตอนนี้นะครับผม ก็เลยจะมาอัดในเครื่องนี้แทนนะครับผม โอเค ซึ่งก็ใช้ ไอ ดี สำรองแทนแล้วกันนะสำหรับการพรีวิวตัวละครใหม่ที่เราเพิ่งได้ดูคลิปไปนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัวโอนามินั่นเองนะครับผม หรือก็คือตัวละครนามิในภาควาโนะนะครับผม ซึ่งตัวละครใหม่ที่มาเนี่ยก็เป็นโอนามิใช่ไหมเออหลายๆคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผม เพราะเนื่องจากว่ามันก็เข้ามาได้วันหนึ่งแล้วแหละ วันสองวันแล้วแหละครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะช่วงนั้นนะอืมโอเค ก็เลยทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับผมสำหรับเจ้าโอนามิ หรือนามิในภาควาโนะนะครับผม โอเคไปดู skill trait ของเจ้าตัวละครนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวละครนี้นะเป็นตัวละครเออสายวิ่งสีเขียวนะครับผม เป็นตัวที่ใช้ดึงธงได้ดีพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะอ่าน skill ให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะ skill character trait ของเขานะ คือ skill ติดตัวของเขาอะก็ when receiving หรือก็คือเมื่อเราเนี่ยโดนได้รับ damage จากศัตรูนะ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เราจะไงล่ะ re cooldown ไวขึ้นของ skill dodge นะ เออ re cooldown skill dodge ไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแบบ สมมติเราโดนตีครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะลด เอ้ย มันจะลด cooldown เออใช่ โดนตีครั้งหนึ่งมันจะลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill dodge เลยหรือเปล่า หรือว่าการโจมตีแบบ damage step หนึ่งแล้วเว้นระยะห่าง สักแป๊บหนึ่งเนี่ยหรือสักกี่วินาทีถึงจะแบบ skill นี้ถึงจะทำงานอีก แบบว่ารี cooldown ไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าเกิดแบบตีครั้งหนึ่งเอ้ยตีครั้งหนึ่งแล้วลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ตีครั้งหนึ่งรี cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปเรื่อยๆผมว่าก็เป็น skill ที่ดีพอสมควรนะครับผมสำหรับ skill ติดตัวของตัวละครสายวิ่งเจ้าโอนามิสายวิ่งสีเขียวนะครับผมเออถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงนี่เป็นตัวสายวิ่งที่ดีพอสมควรเลยนะโอเคเนี่ยที่มันดีก็เพราะว่าเนี่ยผมจะบอกให้เนี่ย skill แรกเนี่ย skill หนึ่งนินโป Rising Blast เนี่ยน่าจะอ่านอย่างนี้นะ โอเค skill นี้เนี่ยเป็นการอะไรไงล่ะ ฟาดสายฟ้าผ่านะโดยใช้ซุดนะเออเจ้าสายฟ้าซุดที่ได้มาจากบิ๊กมัมเนี่ยเออ เฮ้ย มันมันเรียกว่า spoil หรือเปล่าวะแต่มันก็ไม่น่า spoil นะมันเป็นตอนที่ ไม่ได้ไม่ได้ใหม่พอสมควรนะนะครับผมเนี่ย เออเจ้าเออ เอ้ยนามิเนี่ย skill นี้นะเนี่ยนินโป Lightning Blast นะครับผมเป็นการเสกสายฟ้าผ่าของเจ้าซุดลงมานะครับผมมีด้วยกันสอง step นะครับผม skill Attack Damage step แรกเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสิบเก้า โอ้โหเมื่ออัพเต็มของเลเวลห้าเนี่ยเยอะนะครับผม เนี่ย skill เออพวกตัวละครสายวิ่งที่ damage แปดร้อยเนี่ยหือก็จะมีโปรโตกัส ดี เอส ใช่ไหมเอเนล่ามารินฟอร์ดที่ว่าโหดๆเนี่ยเออเป็นสายวิ่งที่โหดแล้วก็ใช้ได้ตัวหนึ่งในระดับแรงสูงๆนะ เจ้าตัวนามิเองเนี่ยก็ damage พอๆกับ S เลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าใช้งานจริงจะ damage เท่าหรือเปล่านะเออสำหรับการตี skill ธรรมดาเนี่ย นะครับก็ skill นี้นะก็จะ damage attack อยู่ที่แปดร้อยสิบเก้ามาอัพเต็มนะ speed ก็จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับผมโอเคแล้วก็ step ที่สองเนี่ยจะมี damage เพิ่มอีกนะเป็น skill damage แปดสิบเอ็ดนะ แล้วก็ติดสถานะไฟฟ้าช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ย skill ช็อตก็คือ skill ไฟฟ้าช็อตแหละน่าใช่นะครับผมว่าผมได้ดูเปรียบเทียบกับของ Big Mom แล้วนี่แหละ skill เหมือนกันนะครับผม Shock Shot Activation นะครับผมเป็น skill ไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะ นี่นะครับผมเป็นเวลาสามวินาทีที่จะโดนไฟฟ้าช็อตเนี่ย แล้วก็สถานะไฟฟ้าช็อตเนี่ยก็จะเลื่อนลด ร้อย damage นะเออเลื่อนลดทีละร้อยในเวลาหนึ่งวินาทีนะครับผมติดสถานะสามวินาทีก็เหมือนกับว่าเลื่อนลดสามร้อยนั่นเองนะครับผมเออเมื่อโจมตีศัตรูได้เนี่ย โอเค cooldown skill นี้ก็อยู่ที่สี่สิบเก้าวินาทีนะก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะสำหรับ skill damage ที่ Attack แปดร้อยสิบเก้าเนี่ยเยอะขนาดนี้เนี่ย เออก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะสี่สิบเก้าวินาทีนะสำหรับการ cooldown เนี่ยมาดูที่ skill ที่สองเลยดีกว่าครับสำหรับฟาต้ามอร์กาน่านะก็เป็นการสร้างแบบร่างโคลนขึ้นมาใช่ไหมเออเป็นภาพแบบ ไงล่ะเป็นภาพที่แบบการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอากาศสภาพภูมิอากาศนี่แหละครับผม เออเนี่ยทำให้เห็นภาพลวงตาเป็นร่างโคลนของนามินะ ก็จะสร้าง damage อยู่ที่สองร้อยสิบเก้า damage นะสำหรับ skill นี้มี step เดียวนะ skill นี้เนี่ย Confuse Activation เนี่ยถ้าผมอ่านมามันก็น่าจะเป็น ติดสถานะมึนงงนะเออโอกาสติดสถานะมึนงง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาสิบวินาที cooldown skill นี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับผม ในตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์ตกหรืออะไรหรือเปล่าทำไมมันถึงมี Effect Time ยี่สิบนาทีสรุปคือไอ้ Confuse Effect Charm เนี่ย อ๋อไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นแบบ เออว่ามันติดสถานะ ผมว่าน่าจะติดสถานะมึนงงสิบวินาทีเนี่ยถูกแล้วแต่ไอตรง effect time เนี่ยน่าจะไม่ใช่นะน่าจะพิมพ์ตกนะ เพราะส่วนใหญ่ skill ที่เขาเออใส่มาเนี่ยมันจะเป็นแบบ cooldown cooldown มันจะอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับผมเนี่ย cooldown ยี่สิบเจ็ดวิอย่าง skill เนี่ยนินโปะอันนี้ก็ cooldown ต้องอยู่ช่องล่างสุดนะเออ ซึ่ง skill นี้ก็นั่นแหละครับอย่างที่ว่าไปก็คือ skill attack สองร้อยสิบเก้า damage ติดสถานะมึนงง ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผมแล้ว cooldown skill นี้ไปแค่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมโอเค มาในส่วนของเจ้า skill ของโอนามิก็มีเพียงเท่านี้แหละแล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่ง skill boost trait หนึ่ง boost trait สองเนี่ยก็ ไว้คนที่เล่นแบบ อัพตัวนี้เป็น main หลักก็ไว้ไปอ่านดูเอาแล้วกันนะครับผมจะผมจะพรีวิวคร่าวๆนะสำหรับ character trait ที่ติดตัวมาให้ตอนยังไม่ได้อัพเป็น boost trait นะครับผมเนี่ย โอเค character boost เนี่ยตอนยังไม่ได้อัพ character boost นะมาดูส่วนของการอัปเดตกิจกรรมในครั้งนี้กันดีกว่าครับ ก็จะมีอะไรเข้ามาบ้างเหรอถ้าที่ผมเห็นมันก็จะมีเนี่ยนะครับ ไอ้นี่เอาไอ้นี่อันเก่านะครับโอเค เนี่ยมันจะมีเนี่ยแจกเพชรนะครับผม เนี่ย login แปดวันก็ได้แปดเพชรอืมน่าแจกเยอะกว่านี้นะทางบันไดเนี่ยน่าจะแจกเยอะกว่านี้ขี้งกไปไหนหยอกๆนะครับผมโอเค <laughs> แต่มันก็แจกไม่มากนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นของฟรีก็เอาหมดนะครับเพชรเกมนี้ยิ่งหายากอยู่นะครับผมโอเคแล้วเขาก็มาแจกนะถ้า login แปดวันก็จะได้แปดเพชรนะครับผม โอเค ในส่วนของกิจกรรมนะ เฮ้ยเกมนี้มีภาษาไทยด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันแปลให้อัตโนมัติว่าแบบสอบถามซื้อเออน่าจะแบบภาษาไทยจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นแล้วเนี่ย เออนะครับผมโอเค ก็ นี่นะถ้าเกิดอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีอะไรอีกเนี่ย ในส่วนของ Exchange ก็ไม่มีอะไรเนาะเออ Battle Point Crystal Fragment Medal Point นี่นะเออผมก็ลืมบอกไปสำหรับเจ้าเหรียญ Medal เนี่ยก็จะมีมาใหม่นะเหรียญกิจกรรมเนี่ย จะมีเหรียญอีเวนต์ของนี่นะครับผม Humming Brook นะ Brook ในภาควาโนะ นะครับผม เอ่อความสามารถของเหรียญนี้เนี่ยก็เมื่อเมื่อเราความแข็งแกร่งมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะแบบดึงธงเร็วขึ้นเป็นเวลาเอ้ยดึงธงเร็วขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออ ถือว่าเหมาะสมสำหรับตัวละครสายวิ่งเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเหรียญ Starving Skeleton Medal เนี่ยเออนะครับผม Skeleton Medal นี่มีแท็ก Land of Wano เออกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง Straw Hat Pirate ครับผม Paramecia แล้วก็ Musician นะเออเจ้า Musician นี่มีตัวอะไรบ้างวะอ๋อมีบุ๊กตัวเดียวนะเออใช้คู่กับตัวไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเออสำหรับ เจ้าเหรียญนี้อืมแต่ก็ใช้คู่กับเหรียญบุ๊กแหละเนี่ยมาดูที่ Extra Trade สามเลยดีกว่านะเออคร่าวๆไปเลยดูแบบคร่าวๆนะครับผม โอเคเนี่ยเมื่อมันจะมีที่แบบบวกสถานะแปดเอ้ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับผมเนี่ย แต่ก็ต้องใส่มันจะมีข้อยกเว้นก็คือใส่ให้กับกลุ่มสลัดหมวกฟางเท่านั้นนะครับผมนี่นะก็จะมีโอกาส หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้เจ้าแท็กนี้นะ เออ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะน้อยนะอืมแต่ก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเหรียญที่แบบว่าได้บวก Attack สิบแปด ดาวเอ้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็ ต้องใส่ให้ เออกลุ่มสลัดหมวกฟางเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้ Defense เออหรือป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอกาสอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะเออเนี่ย Attack อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง Defense อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ Increase เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมสรุป เหรียญ เอ ที เค ก็ได้ยากจริงๆแหละครับโอเคเหรียญ เอ ที เค มันจะทำยากหน่อยนะอืมสำหรับเกมนี้เนี่ย นะครับผมมาดูกันที่เหรียญที่สองสำหรับเหรียญอีเวนต์นะคือเหรียญของนิโคโลบินนะในภาควาโนะนะครับผม เออ เกชาเหรออ๋อเกชานี่เองอ๋อผมว่าแหละเกชานี่เป็นผีญี่ปุ่นปะอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่ใช่ดิหรือใช่วะหรือเป็นชุดญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจนะโอเคต้องขออภัยสำหรับข้อมูลในส่วนนี้มากๆนะครับผมนะครับเนี่ยเมื่อเราอยู่ในธงของศัตรูนะ แล้วก็จะ reduce damage หรือก็คือแบบ ยังไงล่ะ reduce นี่คือ damage เพิ่มขึ้นเหรอผมว่ามันไม่น่าใช่นะมันจะเป็นแบบเราได้รับความเสียหายจากศัตรูน้อยลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค มาอยู่ที่ Extra Set ที่สามกันเลยดีกว่านะสำหรับเหรียญนี้เนี่ยเออก็มีแบบ อ๋อมีอัตรามีไม่เยอะมากนะแต่ก็แบบว่าจะมีเหรียญไม่มีเหรียญ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะมีอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมเนี่ยเมื่อใส่กับจุ่มสลับหมวกฟ้าก็จะ increase เอ ที เค นะหรือก็คือ attack นั่นแหละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ increase defense สิบสี่เปอร์เซ็นต์ increase เอช พี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือนี่แหละเดี๋ยว attack ก็ใส่ก็โอกาส drop ยากเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละครับอันนี้ก็ สองจุดเจ็ด เออ defense ก็ สามจุดแปด เอช พี ก็ สามจุดห้า นะครับผมโอเค ในส่วนของเหรียญอีเวนต์เนี่ยก็นั่นแหละครับเราต้องเล่น rank นะถึงจะได้ในส่วนของเหรียญมานะครับผม โอเค ก็กิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีโหมดใหม่เข้ามาให้นะครับผมสำหรับการเก็บแต้มแล้วก็ได้ของรางวัลนะก็นี่ครับ Challenge Battle นี่เลย เออมีเวลาให้หกวันเหรอ เออถ้าไม่นับวันนี้ก็น่าจะเป็นเจ็ดหรือแปดวันนี่แหละครับเออประมาณนั้น เจ็ดถึงแปด วัน เนี่ยพยายามได้ถึงแสนห้าถ้าเกิดใครว่างนะครับผมก็ได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแต้มนะก็จะได้ในส่วนของ นี่นะ หินเศษตัวละครสี่ดาวนะครับผมได้มาถึงยี่สิบเศษเลยทีเดียวนะ Crystal Fragment ให้ผมดูผมลองไปทดสอบเล่นมาแล้วมันเป็น Ton of Treasure อันนี้ผมไม่ทันในไอกิจกรรมแล้ววาโนะด่านด่านเก่าอะไม่รู้เหมือนกันว่าด่านเดียวกันหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยจะเป็นแบบเราจัดทีมได้ตามสะดวกนะครับผมแบบว่าใครแบบเวลเยอะทีมฟูๆก็จะแบบได้เปรียบหน่อยอะเออแล้วก็จะมีตัวละครที่บวก boost ด้วยนะเป็นตัวละครในส่วนของภาควาโนะนะครับผมเออก็มีพวกโซโลจูโร่ เออลอวาโนะนามิเนี่ยโอนามิตัวใหม่เนี่ยก็อยู่ในภาควาโนะเหมือนกันนะครับผมเอ็กเดรกับตันคิดนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเออเหมือนจะไม่อยู่นะ เออเหมือนในตอนในภาควาโนะนี่ยังไม่เจอกับตันคิดหรือเปล่าเลยไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้เพิ่มในส่วนของ อะไรล่ะ boost นะครับผม boost ในการที่จะทำให้ได้แต้มเนี่ย total challenge score เพิ่มนะครับผม โอเค นะครับก็จะได้เปรียบสำหรับคนที่ทีฟูฟูอยู่แล้วนะนี่เนี่ยถ้าเกิดเราได้แสนแต้มเราก็จะได้ เนี่ยเศษหินสีดาวเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะที่จะได้มาเนี่ย โอ้โหน่าเก็บนะถ้าเกิดใครว่างๆเนี่ยก็เล่นให้ได้ยี่สิบอันแล้วกันนะครับผมโอเคแสนห้าแต้มไม่น่ามากหรอกครับเออไม่น่าเยอะเกินไปนะ หรือเปล่ามันก็นั่นแหละแล้วแต่คนว่างนะครับผมใครว่างเล่นก็ ก็ถ้าเกิดใครว่างก็แนะนำให้เล่นนะเนื่องจากว่ามันเป็นของที่ดีนะในการอัพตัวละครเนี่ยที่เราจะเจาะจงได้เนี่ยเศษหินมันหายากนะครับผมมันได้เร็วกว่าการวิ่งอีกเออวิ่งทีนึงนี่ก็โอ้โห วันหนึ่งเราปล่อยแปดชั่วโมงใช่ปะใช่แปดชั่วโมงปะก็จะได้ไม่แค่สามเศษหรือสองถึงสามเศษเองนะครับผมโอเค เอ้ยไม่ใช่แปดชั่วโมงสิเหมือนผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานเออสิบสองชั่วโมงเออสิบสองชั่วโมงแล้วได้ประมาณ สองถึงสาม เศษหินเองนะแต่นี่เราเล่น เออเราก็จะได้ถึงยี่สิบเศษนะถ้าเกิดเราเล่นถึงแสนห้าห้าหมื่นแต้มนะครับผมโอเค อัปเดตกิจกรรมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวละครใหม่ อ่าถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เปิดหาเนี่ย เออลืมลืมลืมดูให้ดูตู้สุ่มนะครับผมนี่นะตู้ใหม่มาก็จะเป็นตู้ของตู้สเต็ปนามิแล้วก็ตู้ธรรมดานะครับผม โอกาสในตู้ ตู้ตู้เศษเอ้ยไม่ใช่ตู้สเต็ปเนี่ย เออสักครู่นะครับอ๋อสี่ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะสำหรับการออกสี่ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่จะชัวร์กว่านะครับผม อ่าก็ได้ตัวละครธรรมดาตามนี้เลยนะ เออจะไม่มีพวกเออตัวละครธรรมดาป่าวะอ๋อยังมีเจ้าตัว ในส่วนของอูรุชนะนะครับที่เป็นตัวใหม่อยู่แล้วก็ Cashman อาร์ พูนะที่เป็นตัวยังไม่เก่ามากนะเออเนี่ยตัวใหม่ๆเลย นะครับผม โอเค นี่นะเราต้องมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรนะถึงจะได้ New Character Guarantee หรือก็คือเจ้าโอนามิเนี่ยอย่างน้อยตัวหนึ่งนะเราต้องมีอย่างน้อยขั้นต่ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรอ่าผมก็มีพอดีเลยดีกว่าแต่ผมจะขอคิดดูก่อนแล้วกันว่าผมจะเปิดหรือเปล่านะครับผมในส่วนของเจ้าโอนามิเนี่ย โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับบายครับผม